สวัสดีจ้า พบกับช่องแม่น้องเกดอีกแล้วเนาะจ้า มื้อนี้แม่น้องเกดกา พาพี่พาน้องขึ้นมาจอบภูนะจ้าเนาะหลังจากที่ฝนตกมา2-3มื้อแล้วเนาะจ้า มาจอบเบิ่งว่าสิมีเห็ดหยังเกิดบ่เนาะจ้าเนาะ มีเห็ดหยังให้เราได้เก็บบ่เนาะจ้า สวัสดี FC ทั้งในประเทศและต่างประเทศนะจ้า มาเด้อจ้า มาซอยกันลุ้นไปกับแม่น้องเกดนะจ้าเนาะว่าเฮาสิพ้ออยากเฮ็ดหยังบ่สิพ้อได้ป่นได้แจ่วบ่เนาะจ้า พิกัดมื้อนี้แม่น้องเกดกับมาภูมาเค้งบ้าน หนองไฮนะจ้ะเนาะ ตำบลสงเปือยอำเภอเมืองจังหวัดมุกดาหารนะจ้า ตอนนี้แม่น้องเกดก็เห็นเห็ดปวกกำพร้าแล้วนะจ้า2ดอกแล้วจ้าไปเก็บน้ำกันแล้วจ้า นี่จ้าพี่น้อง ก็เป็นเห็ดปวกกันดอกเดียวนะจ้าเนาะ อยู่นี่ดอกหนึงก็อยู่เทิงดอกหนึงนะจ้า จ้า ไปเอาดอกเทิงต่อจ้า ดอกหนึ่งนะจ้า จ้า ขายาวๆเลยจ้ะพี่น้อง เป็นเห็ดปวกดอกเดียวนะจ๊ะเนาะ เก็บเติมกันไปนะจ้ามองละดอก จ้าพ่อบ้านเห็นเห็ดเพิ่งเข้านะจ๊ะเนาะ เบิ่งน้ำกันเลยจ้า ที่นี่ก็ร่วมเดินทางกับพ่อบ้าน2คนนะจ้าโอ้ยเฮ้ยดอกบางใหญ่นึง อยู่นี่ก็มีดอกนึง จ้ะพี่น้อง เห็ดเพิ่งเข้าดอกใหญ่ๆเลยจ้า นี่ จ้ะพี่น้อง งามๆเลยจ้า เห็ดผึ้งข้าว มาเด้อจ้าพี่น้องจ้าพี่น้อง มาเห็ดน้ำกันนะจ้า ดอกงามๆเลยจ้า ไปเอากันต่อจ้าไปเอาดอกที่พ่อบ้านเห็นอีกจ้า พี่น้อง ดอกงามงามจ้า อ้าวเห็นบ่จ้าพี่น้องเห็นบ่ เก็บกันเลยจ้า พี่น้องดอกงามๆเลยนะจ้า กำลังบานใหม่ๆแล้วจ้า จ้าเราก็ได้2ดอกแล้วนะจ้ากับเห็ดปวก2ดอกนะจ้า หากันอีกจ้าพี่น้อง เข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับแม่น้องเกดนะเด้อจ้า และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะจ้า เพื่อจะได้บ่พลาดคลิปใหม่ๆของช่องแม่น้องเกดนะจ้า แม่น้องเกดก็ขอขอบคุณทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกการติดตามนะจ้าเนาะ ที่มีให้กับช่องแม่น้องเกดมา ตลอดนะจ้าเนาะ มาแล้วจ้ามาซอยแม่น้องเกดรุ่นนี้เด้อจ้า ซอยแม่น้องเกดหาเลยนะจ้าเนาะ จ้าพี่น้องแม่น้องเกดไก่พ่อเห็ดปวกอีกแล้วจ้า ก็เป็นเห็ดปวกดอกเดียวคือเก่านะจ้าเนาะ จ้า หลายดอกก็เติมๆกันไปนะจ๊ะเนาะ จะได้พอแกง <laughs> มองละดอกละดอกเติมกันไปเรื่อยๆนะจ้า น้องเห็นบ่จ้า เห็ดละโงกเหลืองนะจ้า มาจ้ามาจ้ามาเก็บน้ำกันแล้วจ้า เก็บน้ำกันเลยจ้าพี่น้อง เห็ดละโงกหลงจ้า <laughs> งามๆเลยจ้า จ้าพ่อบ้านพ่อแล้วจ้าพี่น้อง พ่อบ้านพ่อเห็ดกอแดงแล้วจ้า โอ้ยบานเปิงเซิงแล้วจ้าพี่น้อง นี่โอ้ยเห็นว่าจ้าเห็นว่าจ้า แดงไส้วายเลย เก็บกันเลยจ้า ดอกหนึ่งจ้าดอกแดงๆเลย เห็ดกอแดงนะจ้า ดอกเดียว จ้า ป่าเฮาก็เริ่มบานขึ้นมาแล้วนะจ้า หาไปหามาเดี๋ยวก็พอแกงนะจ้ะนะจ้ะพี่น้อง จ้าไปหากันต่อจ้า เห็ดปวกอีกแล้วจ้ะพี่น้อง เห็ดปวกดอกเดียวนะจ้า เห็ดปวกดอกเดียว จ้า เห็ดกระด้างจ้า เห็ดบดเห็ดกระด้าง จ้า เอานอโจดน้ำกันนะจ้า หักนอโจดมาแกงนะจ้าเนาะ จ้านอหนึ่งจ้า อ่อนๆแล้วนะจ้าเนาะ หากันอีกจ้า หาเห็ดบ่มีเขาก็มาเอานอโจดน้ำกันนะจ้า อ่อนๆแล้วจ้ะพี่น้องไปแกงนะจ้ะเนาะ อีจ้านอหนึ่งจ้า อู้มีแต่นอใหญ่ๆแล้วจ้านออัน นอเพกบ่เอ้ยนอหยังเอ้ย นอโจดบ่เฮ้ย จ้า จักนอเพกนอโจดนอโจดเหรอวะโอ้ย ให้ไปกินนอเพก แม่น้องเกดก็ได้ย่างหาอันนี้เลาะห้องห้วยนะจ้าเห็ดกับบ่มีแล้วจ้า แม่น้องเกดก็ย่างหาทั่วภูแล้วนะจ้าเนาะ ก็บ่ได้ จ้า แม่น้องเกดสิแกะเอ้ยบ่แกะแล้วจ้าเนาะนอเพกแกะแล้วมันสิแข็งนะจ้าเนาะแม่น้องเกดซ่อมแป๊บนึงนะจ้าตัดปลายตัดหยังนะจ้า อุ้ย นี่จ้าผลงานการหาเห็ดกันเฮามื้อนี้นะจ้า ได้เห็ดเผิ่งขาว2ดอกเห็ดละโงกดอกหนึ่งนะจ้า แล้วก็เห็ด ก็แดงดอกหนึ่ง เห็ดบดนะจ้า เห็ดกระด้างนะจ้าเห็ดปวกได้4ดอกนะจ้าเห็ดปวกไอ้ ดอกเดียวนะจ้าพอมองละดอกละดอก ไปนะจ้า นอเพกเอ้ยนอหยังก็จ้านอ หยังเอ้ย นอโจดจ้า <laughs> ไปจ้าว่านอเพก <laughs> นอโจดจ้า แม่น้องเกดก็สิเอามาแกงนะจ๊ะเนาะแกงใส่กับเห็ดเฮาก็ได้อีกจ้าถ้วยหนึงนะจ๊ะเนาะได้คาบหนึง เอานะจ้าสำหรับมื้อนี้แม่น้องเกดก็จะพาพี่พาน้องเมื่อแล้วนะจ้า หาหมดทั่วภูแล้วจ้าก็บ่เกิดนะจ้าเห็ดก็เกิดแค่นี้แหละ ได้ตั้งแต่ตอนขึ้นมาเทื่อแรกนะจ้า เห็ดเผิ่งกะ กำลังออกนะจ้าเห็ดเผิ่งกะ เห็ดละโงกได้ดอกหนึงจ้าเห็ดละโงกหลง <laughs> เห็ดปวกดอกเดียวเห็ดก้อแดง ก็เป็นสัญญาณที่ดีแล้วนะจ้าว่าเห็ดกำลังจะออกกันนะจ้า ว่าฝนมันก็ได้ตกมา3มื้อแล้ว ตอนนี้ก็ได้แดดอยู่แล้วจ้านะแดดออกแล้วจ้าแต่ก็ครึ้มเนาะจ้าเนาะ ครึ้มอยู่แดดอยู่จ้าเป็นนั่นนี่แหละเป็น แต่ท่านได้ตกจ้าตั้งแต่เช้ามันยังบ่ตกบ่ตกแต่ยังกลางคืนนะจ้าฝนนะ ก็เป็นสัญญาณที่ดีนะจ้าว่าเห็ดกำลังจะเกิดอยู่จ้า เห็ดปวกก็เห็นออกดอกเดียวดอกเดียวอยู่นะจ้าเนาะ จักว่าคำแดดออก ฝนขาดเม็ดแดดออกเนี่ยจักว่าเห็ดปวกจะเกิดอยู่เนาะจ้า งามนะจ้าเห็ดปวกฮักกบานนะจ้าเนาะ เห็ดปวกแม่ไม้ปวกดอกเดียว เอานะจ้าถ้าชื่นชอบคลิปนี้ก็ฝากไว้ด้วยจ้าฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่องแม่น้องเกด Channel นี่ด้วยจ้า และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะจ้า เพื่อจะได้บ่พลาดคลิปใหม่ๆของช่องแม่น้องเกดนะจ้า สำหรับมื้อนี้แม่น้องเกดขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้กันจ้า สวัสดีจ้า ไปจ้าเมื่อนำกันนะจ้าบัดนี้